เรื่องที่อาจจะต้องมีการติดตามกันอย่างต่อเนื่องเหมือนกันนะครับใกล้ๆใกล้ๆบ้านเรานี่เองนะครับประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับประเทศเมียนมานะครับโดยล่าสุดเนี่ยคุณปราณปรีคุณอนุทินแล้วก็คุณสุทินนะครับได้มีการลงพื้นที่นะครับติดตามที่ชายแดนนะครับแม่สอดจังหวัดตากเพื่อติดตามสถานการณ์ชายแดนนะฮะแล้วก็ยืนยันว่าจะดูแลคนไทยอย่างใกล้ชิดไม่ให้ได้รับผลกระทบนะครับโดยคุณปานปรีย์ พหิทธานุกรรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับในฐานะประธานกรรมการเฉพาะกิจบริหารสถานการณ์อันเนื่องมาจากความไม่สงบในเมียนมาพร้อมด้วยนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมีการลงพื้นที่ครับติดตามสถานการณ์ความไม่สงบบริเวณชายแดนฝั่งเมียวดีเมียนมาที่ติดกับอำเภอแม่สอดจังหวัดตากโดยคุณปราณปรีนะครับบอกว่าได้รับมอบหมายจากนายกรัฐมนตรีให้มาติดตามความเรียบร้อยสถานการณ์ที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากโดยเฉพาะในเรื่องของการดูแลมนุษยธรรมแก่ประชาชนชาวเมียนมาที่หนีภัยมาหาที่ปลอดภัยในแผ่นดินไทยจากที่เคยมี 2,000 กว่าคนวันนี้ยังคงค้างอยู่ที่ประมาณ 600 คนนะครับก็คือเชื่อว่าสถานการณ์คลี่คลายแล้วก็จะกลับหมดภายใน 1-2 วันนี้นะครับ โดยกรณีที่คาดว่าจะมีอันตรายเราจะย้ายพี่น้องชาวไทยเข้ามาอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยเบื้องต้นครับคนไทยไม่ได้รับผลกระทบในชีวิตและทรัพย์สินในส่วนการดูแลของกองทัพบกกองทัพอากาศไม่อนุญาตให้มีใครลุกล้ำอธิปไตยของไทยโดยเด็ดขาดหรือใช้พื้นที่ในดินแดนไทยมาทำกิจกรรมที่จะเป็นการต่อต้านฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งและยึดมั่นเรื่องของการยึดมั่นในการช่วยเหลือมนุษยธรรมอีกส่วนคือการประสานงานกับฝ่ายอาเซียนซึ่งคิดว่าอาเซียนเข้างานมีส่วนช่วยประสานงานแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในเมียนมาและในส่วนของผู้หนีภัยนะครับไม่ได้คาดหวังว่าจะมาอยู่ในพื้นที่สะดวกสบายเหมือนที่บ้านแต่ว่าการดูแลคือดูแลที่เหมาะสมโดยเฉพาะทางสมช.นะครับได้มีแนวทางในการปฏิบัติเป็นแนวปฏิบัติที่เป็นสากลนะครับนี่ก็เป็นสถานการณ์ที่ บริเวณชายแดนนะครับระหว่างไทยกับเมียนมาในฝั่งของอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับตอนนี้สถานการณ์ก็ดูเหมือนจะคลี่คลายนะครับเพราะว่าจากเดิมที่มีผู้ที่หนีภัยสงครามมาเนี่ยประมาณ 2,000 คนนะครับตอนนี้เหลืออยู่ที่ประมาณ600 คนก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ประเทศใกล้บ้านเรานะครับที่ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดเหมือนกันนะฮะสำหรับประเทศเมียนมานะครับ